สวัสดีครับผมเจอกันเช่นเคยนะครับในคลิปที่สองนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผมเนาะมัดรวมสามนอยก็จะมีนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับท่านใดที่ชื่นชอบในการจับเลขวินนะครับก็ต้องในสูตรนี้เลยนะครับเนาะเมื่อวานนี้ก็มาอีกแล้วนะครับวันก่อนนั้นก็มาเด้งๆวันนี้ก็มานะครับเนาะก็ยินดีด้วยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับเนาะแต่ตัวเด่นผมให้เก้ากับหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้หนึ่งน่าจะไม่มาอืมมาหนึ่งรอบนะครับเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับผม ผลที่ออกหกเจ็ดสี่สี่แปดนะครับของเรารอบแรกนี่ไม่มานะครับเนาะไม่มารอบแรกหลุดไปนะครับพี่ๆทั้งบนทั้งล่าง รอบปกติรอบปกตินะครับสี่เก้าหกแปดเก้านะครับของเรานะครับพี่ๆใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเข้าไปที่เก้าหกแล้วก็แปดเก้าแต่ของเรามาในตัวเจาะเน้นๆนะครับเก้าแปดนะครับ หรือว่าท่านใดจับวินเลขตารางก็เข้าไปที่นี่เลยนะครับแปดเก้าเนาะก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับผมศูนย์สองห้าหนึ่งห้านะครับรอบนี้ใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งห้าตรงๆนะครับพี่ๆ ก็ท่านใดจับวินเนาะก็เข้าไปนี่ครับหนึ่งห้าเนาะก็แล้วก็สองห้าด้วยอืมท่านใดที่จับวิน เข้าไปสองห้าด้วยนะครับก็ถือว่ามาเด้งๆรอบสุดท้ายเนาะสลับสายจับวินนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะในโค้งสุดท้ายนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับมาสองหลุดหนึ่งนะครับพี่ๆส่วนแนวทางของวันนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับผม ตัวเด่นนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลขแปด เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขหก เลขเก้านะครับ เลขหกเลขเก้าปิดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยเลข ศูนย์นะครับพี่ๆปิดท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ สายวิ่งนะครับผม สายวิ่งวันนี้ผมให้ไปที่เลข แปดนะครับวิ่งไปที่เลขแปดรูดไปที่เลขเจ็ด นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับพี่ๆสามตัวผมให้ไปที่ เจ็ด แปด หนึ่งนะครับแล้วก็ แปด เจ็ดเก้านะครับผม ก็เสียงออดนะครับพี่ๆก็เตือนรอบแรกเนาะก็จะใกล้ถึงเวลาทำงานแล้วนะครับ อันนี้แปด แปดกับเลขเจ็ดนะครับเนาะท่านใดที่ชอบในการจับวินนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะหรือว่าท่านใดที่ชื่นชอบในตัวเจาะก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะก็แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษท้ายๆนะครับที่มีเสียงแทรกเข้ามานะครับพี่เนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ